ดูหนังได้ฟังเพลงได้ปัด TikTok ได้เล่นเกมได้นี่คือ LED TV ขนาด สามสิบสอง นิ้วครับ ในราคาไม่เกิน สี่พัน บาทครับ กับ Hisense สามสิบสอง อี ห้า จี ครับ ใช่ไม่เกิน สี่พัน บาทครับ ลำโพง สิบบวกสิบ วัตต์นะครับ ดังกระหึ่ม มาพร้อมกับรีโมทที่เป็นบลูทูธด้วยนะครับ และเขาเนี่ยสามารถใช้งานเรื่องของ Google Play นะครับ เป็น Android TV นะครับที่สามารถลงแอปพลิเคชันได้ จะเป็นเรื่องของการดูหนัง YouTube Netflix Prime Video หรือจะเป็น Plex นะครับ ใช้งานดูหนังจาก เอ็น เอส ในบ้านคุณได้เลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆ และลงแอปพลิเคชันต่างๆ อีกมากมายครับ เล่นเกมผ่านจอยบลูทูธได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย Wi-Fi เป็นคลื่น ห้า กิกะเฮิรตซ์ อีกด้วย ดังนั้นสามารถใช้งานดูคอนเทนต์ได้อย่างลื่นไหล ไม่มีกระตุกอีกแล้วครับ ผู้สนใจคุณสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ราคาพิเศษจำหน่ายจาก Hisense โดยตรง รับประกันศูนย์แท้นะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปรีวิวให้ดูกัน สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review นะครับ นี่คือ Hisense สามสิบสอง อี ห้า จี ครับ เป็น LED TV แล้วนะครับ คือ แอล ซี ดี ที วี นั่นแหละที่ใช้ไฟ backlight เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ และตัวนี้เนี่ยยังสามารถ search ด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ ผมสามารถกดปุ่มตรงนี้นะของรีโมทนะครับ แล้วก็ search ได้เลยว่าเราต้องการดูคอนเทนต์อะไร เช่น ปลาหมอคางดำ ทีวีนะครับก็จะ search เรื่องของปลาหมอคางดำเข้ามาให้ผมดูเลยนะครับ คุณสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดในการโหลดฉากต่างๆ โหลดเข้า YouTube ผมว่าไม่นานนะครับ ถ้าเทียบว่านี่คือหน้าจอทีวีขนาดไม่เกิน สี่พัน บาทครับ ดูดิ หรืออย่างคอนเทนต์ที่ทีวีราคาถูกมักโหลดกันไม่ค่อยไหวครับ คือแจ็คแป๊บโฮฮะ คือถ้าเป็น YouTube ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมอะครับ ส่วนมากแล้วครับ ถ้าทีวีที่ราคาไม่แพงอะ processor มันจะช้านะครับ แล้วมันจะกระตุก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 เลย อันนี้คือลื่นนะครับ สามารถดูได้แบบปกติเลยนะครับ
หนึ่งคืนนะครับ หลายๆคน
นะครับ
เคยดูพวก
ดีมากเลยนะครับ ในเรื่องของสีสันนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ดูทีวีที่แบบตัวราคาแพงจัดๆมาก่อนนะครับ พวก คิวเน็ต หรือว่า โอ แอล อี ดี คงไม่ถึงอะทีวีหมื่นกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยสีสันอาจจะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ เนี่ยดูแล้วนะครับ ผมว่าก็คมชัดตามราคาดีนะครับ และนี่ครับมี Play Store ให้ใช้งานนะครับ คุณสามารถลงแอปพลิเคชันเพิ่มเองได้ อย่างที่คุณเห็นในหน้าจอนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix เองนะครับ YouTube เอง YouTube Music YouTube Kids นะครับ Prime Video Spotify นะครับ หรือจะเป็นตัวของ Puffin ที วี Browser นะครับ คุณก็สามารถใช้เบราว์เซอร์ได้
You baby take it easy ทั้งเหงาก็ฉันทั้งมีอะไรแบบนี้ไม่ได้เรียกว่า Check the money making bank account number.
เซีย สาม plus นะครับ พวกแอป True ไอ ดี ที วี นะครับ เอ เอส ที วี นะครับ หรือว่า Downloader Disney Plus Hotstar นะครับ Spotify Apple ที วี คือโหลดได้หลากหลายมากๆเลย ด้วยความที่มันเป็น Android TV ครับ คุณสามารถดาวน์โหลดได้ทุกอย่างจริงๆครับ เล่นเกมได้ และรวมถึงยังสามารถใช้งานการปัดฟีด TikTok ได้ด้วยนะครับ เออ มันสามารถปัดฟีด TikTok ได้บนหน้าจอใหญ่ สามสิบสอง นิ้วแบบนี้ แล้วกลับบ้านมาคุณจะเมื่อยมือถือสมาร์ทโฟน ถือแท็บเล็ตทำไมฮะ
ระหว่างเงิน ยี่สิบบาท กับภารกิจปริศนา
ใครมันจะเลือก ยี่สิบ บาทจริงปะ <laughs> เฮ้ยคุณเนี่ยดูดิ คุณก็กดรีโมทอยู่ที่โซฟา นั่งยาวๆ สบายๆนะครับ แล้วก็กดดู บางคอนเทนต์ที่มันเป็นแนวนอนกว้างๆหน่อยนะครับ ก็สามารถดูได้เต็มตาแบบนี้เลยครับสำหรับ TikTok นะครับ อันนี้ถือว่า work มาก
มามาเดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือเตรียมสอบนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล คุณแม่ มีอะไรจะพูดกับลูกชายหรือเปล่า ฮัลโหลแม่ ปื๊ดอยากจะขอโทษ อุ้ยดูสิหมดเวลาแล้วนั่นเราขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ
รีวิวอาหารเหนือ
ได้เลย วีดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
ว้าว นิวจีน ไม่ใช่นิ้วตีนไอ้สัส <laughs> นิ้วจีน
All this time Do you want somebody?
ผมจะมาเป็นพ่อค้าขายกะเพราหนึ่งวันนะครับกะเพรา
ได้เวลาแล้วค่ะ
และเพื่อแสดงความจริงใจของผม ไข่มุกจะเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
และใครที่มีลูกๆชอบมาแย่งเล่นมือถือนะครับอ่ะให้เขาแย่งเล่นทีวีบ้างก็ได้นะครับทีวีตัวนี้สามารถเล่นเกมได้ด้วยนะครับโดยที่คุณจะไปที่เมนูเกมด้านขวาสุดนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูเกมที่หลากหลายมากครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เป็น Air Force นะครับ Air Strike ยิงกันต่างๆนะครับตัวเกมสวยงามดีนะครับคุณก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้นะครับเกมไก่ข้ามถนนสนุกดีนะครับหรือรู้เปล่าคุณตัวนี้เนี่ยเห็นทีวีแบบนี้ครับคุณสามารถจะเล่น Final Fantasy สาม Remake ได้วะเออแต่นี่ต้องจ่ายเงินนะครับและได้ภาพสวยงามแบบเนี้ย เฮ้ยไม่เกิน สี่พัน บาทเล่นได้นะครับ โดยที่หลายเกมเนี่ยสามารถเล่นได้ผ่านตัวรีโมทตัวนี้เลยนะครับ รีโมทตัวนี้เป็นบลูทูธนะครับ ต่อให้ผมจะใช้งานในการ ใส่กล่องเขาไว้นะครับ กล่องอะไรไม่รู้คือแบบเนี่ยกล่อง Shopee แบบนี้นะครับ อ่ะผมใส่กล่องไว้นะครับ ปิดไว้เกือบสนิทเลยนะครับ และไม่หันไปทางทีวีด้วย เห็นปะผมก็ยังสามารถที่จะควบคุมรีโมทคอนโทรลตัวนี้ได้นะครับ รีโมทตัวนี้เนี่ยเป็นบลูทูธนะครับ ไม่ได้มี ไอ อาร์ หรือว่าอินฟราเรดมาให้ใช้งาน ดังนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างพรีเมียมมากกว่ารีโมทอินฟราเรดทั่วไปที่ต้องนั่งเล็งไปที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานแบบไหนก็ได้ครับ ในระยะในห้องก็คือเพียงพอแหละ คุณสามารถเล่นเกมไกลๆได้เลยนะครับ กดการควบคุมเกมได้จากรีโมทคอนโทรลตัวนี้ บางเกมอาจจะจำเป็นต้องมีการเชื่อมต่อจอยบลูทูธไปนะครับ คุณก็สามารถหาซื้อจอยบลูทูธมา หรือว่าจะเป็นจอยที่เป็นตัว dongle ยู เอส บี นะครับ เสียบด้านหลังเครื่องก็ได้แต่เกมเนี้ยอ่ะง่ายๆครับ อยากเล่นคลายเครียดนะครับ หรือเล่นกับลูกๆนะครับ ใช้งานได้จากรีโมทคอนโทรลเลยนะจ๊ะ เห็นไหมเออ นี่ดุยดุยดุยนะฮะ อ้าว โอเค <laughs> นอกจากนี้นะครับในตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยคุณยังสามารถที่จะเลือกไปเมนูที่เป็น media ได้นะครับโดยที่คุณเสียบ ยู เอส บี Flash Drive ที่ด้านหลังนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกดูวิดีโอได้นะครับ
คลิปนี้สำหรับคุณเศรษฐีทุกท่านครับ มีเงิน ห้าหกหมื่นบาท จะเลือก iPhone ตัวท็อปดี หรือว่า Samsung Galaxy Z Fold ดี ผมมาตอบเรื่องนี้ให้ คุณก็ต้องกดดูเข้าไปครับ หน้าจอแสดงได้แค่นี้นะครับ แต่ฝั่งของ Samsung Galaxy Z Fold หก เนี่ย คุณสามารถที่จะแสดงเต็มจอได้แบบ
ตัวรีโมทนะครับสามารถใช้งานได้ง่ายนะครับมีปุ่ม YouTube Netflix และ Prime Video ด้านล่างครับคุณหาเมนูไหนไม่เจอหรืออยากดูคอนเทนต์ทั้งไทยทั้งอังกฤษก็สามารถกดพูด search ได้เลยนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาไมค์มาจ่อไม่ต้องเอารีโมทมาจ่อปากแบบนี้ด้วยนะครับผมกดนะ ปลาหมอคางดำ นะครับก็จะ search ขึ้นมาเป็นวิดีโอของปลาหมอคางดำนะครับหรือผมอยากเล่นเกมนะครับ เล่นเกม
ถ้าจะหาเกมเล่นในทีวีให้เลือกดูจากส่วน แอป นะ
เห็นไหมเขาก็บอกเรา
และถ้าจะดูกีฬาก็พูดประมาณว่า เปิดพรีเมียร์ลีก ได้เลย
เฮ้ยแบบจริงจังมาเลยนะฮะเปิดพรีเมียร์ลีก เห็นไหม ของจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่
ว้าว โดยด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับช่องเชื่อมต่อที่ค่อนข้างครบครันครับทั้ง ยู เอส บี สอง ช่องสำหรับเชื่อมต่อตัวของจอยเกมหรือว่าต่อเมาส์ก็ได้นะครับใช่ครับทีวีตัวนี้สามารถต่อเมาส์ใช้งานได้เลยครับบอกเลยครับว่ามันคือ Android ตัวหนึ่งเลยฮะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้นะครับมีพอร์ต Optical ให้ใช้งานครับพอร์ตเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณภาพสัญญาณเสียงต่างๆนะครับและรวมถึง เอช ดี เอ็ม ไอ ถึง สอง ช่องนะครับแล้วก็พอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ปิดหน้าจอมานะครับจะมีไฟแดงขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะครับสวยงามดีนะครับแต่ว่าทีวีตัวนี้เนี่ยจะไม่มีปุ่มอื่นๆเพิ่มเติมเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็ไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับการเปิดปิดและการควบคุมทั้งหมดเนี่ยจำเป็นต้องทำผ่านรีโมทตัวนี้เท่านั้นนะครับแต่ข้อจำกัดหนึ่งที่เราต้องบอกไว้คือการปรับเสียงไม่ใช่สิปรับแสง backlight หน้าจอเฮ้ยมันกดไม่ได้จากรีโมทว่ะรีวิวที่ดีนะครับคุณต้องบอกลูกเพจตรงๆนะครับอย่าฝักแต่ขายอย่างเดียวนะครับเขาจะได้ซื้อไปและได้ของตามที่ต้องการนะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับแสงหน้าจอ backlight ได้นะครับโดยการที่ต้องออกมาจากหน้าจอทุกอันก่อนมาที่เมนูหลักแบบนี้ครับและคุณกดขึ้นไปที่ตัวรูปเฟืองด้านบนครับทีวีรองรับภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้คุณเลื่อนลงมาที่ด้านล่างนะครับที่เขียนว่าค่ากำหนดอุปกรณ์ครับและเลื่อนลงมานะครับที่เขียนว่า รูปภาพ หลังจากนั้นนะครับคุณจึงสามารถที่จะปรับไฟ backlight ได้จากตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งก็ปรับได้รวดเร็วดีนะฮะไม่ช้าไม่หน่วงจนเกินไปนะครับเมนูอาจจะลึกหน่อยนะครับถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าต้องแบบปรับ backlight ตลอดนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะแต่ว่าหลายคนซื้อไปเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่าปรับ backlight ตรงไหนครับและทั้งหมดนี้คือการรีวิว Hisense สามสอง อี ห้า จี ครับผู้สนใจคุณสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับราคาพิเศษในช่วงโปรโมชั่นดีๆคุณจะได้ราคา สามพัน กว่าบาทไม่เกิน สี่พัน เท่านั้นครับผู้สนใจคุณสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับราคาพิเศษ หรือใครต้องการคูปองส่วนลดพิเศษนะครับวันคู่ต่างๆทั้ง Shopee และ Lazada ก็สามารถกดเก็บได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันซื้อได้ทุกอย่างนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดจาก Hisense ครับวันนี้ผมพัฒน์ทีพัฒน์ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ